สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีข่าวสำคัญจากวงการฟุตบอลเกี่ยวกับคิเลียน เอ็มบัปเป้ แนวรุกทีมชาติฝรั่งเศส ที่ออกมายอมรับว่าเขาเป็นคนขอเปลี่ยนตัวออกในช่วงต่อเวลาพิเศษ คิเลียน เอ็มบัปเป้ สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศส เปิดเผยว่าเขาได้ขอให้โค้ชดิดิเย่ เดชอง เปลี่ยนตัวเขาออกในช่วงต่อเวลาพิเศษของการแข่งขันที่ต้องลากยาวไปจนถึงการดวลจุดโทษกับทีมชาติโปรตุเกสในการแข่งขันยูโร 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้าย เนื่องจากเขารู้สึกว่าร่างกายไม่สามารถทนต่อความเหนื่อยล้าได้อีก ในนาทีที่ 106 ของการแข่งขัน เอ็มบัปเป้ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม และฝรั่งเศสสามารถเอาชนะโปรตุเกสในการดวลจุดโทษไปได้ด้วยสกอร์ 5-3 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของยูโร 2024 หลังจบเกม เอ็มบัปเป้ได้กล่าวถึงการขอเปลี่ยนตัวว่า ผมขอเปลี่ยนตัวออกเอง ช่วงพักครึ่งต่อเวลาพิเศษ ผมบอกกับเดชองว่าผมไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อยเกินไป เอ็มบัปเป้ยังกล่าวเพิ่มเติมว่า คุณก้าวข้ามระดับความฟิตของตัวเอง นั่นเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล ผมต้องบอกว่าผมมุ่งมั่นหนุนหลังเพื่อนร่วมทีมเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือเราชนะ ผมยิงได้เพียงประตูเดียว แต่เราเข้ารอบรองชนะเลิศ และผมมีความสุขมาก ทางด้านดิดิเย่ เดชอง ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้เช่นกันว่า เขาซื่อสัตย์กับผมและทีม เมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองไปต่อไม่ไหว เขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มระดับท็อปของตัวเอง เขารู้สึกเหนื่อยมากๆ ผมเห็นเขาติดขัดในครึ่งแรกของช่วงต่อเวลาพิเศษ มันไม่มีประโยชน์ที่จะให้เขาอยู่ต่อ คิเลียนซื่อสัตย์กับผมและทีมมาตลอด ดังนั้นเป็นปกติที่จะเปลี่ยนคนใหม่ลงมา นี่คือข่าวสำคัญจากวงการฟุตบอล ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ